ต่อไปเป็นการ สังเคราะห์ sql ขึ้นมาเพื่อที่ทำให้เป็นคำสั่ง insert into table คือจากข้อมูลแบบนี้เนี่ยจากข้อมูล 1 แถวเนี่ย เราจะต้องแปลงในข้อมูลนี้ให้อยู่ในรูปของ insert into แบบนี้ให้ได้ insert into tb karaoke value ก็ตามนี้เลยนะ เพราะ คือถ้าเราไม่ระบุชื่อ field ลงไป เราก็สามารถที่จะใส่ value ได้เลยแบบนี้ลงไปก็คือมันจะเป็นคอลัมน์แรกที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตามไปแบบนี้ ทีนี้จากตัวอย่างนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ผมเปิดภาษา Python ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับ ชื่อตัวแปร t นี่แหละนะครับ เป็น text ธรรมดานะครับ ใส่เครื่องหมาย single quote 3 ตัวนี่หมายความว่าครอบ string ครอบเลยนะครับ string ครอบเลยนะครับ แล้วก็ double quote 3 ตัวครอบแบบนี้ โอเคไหมครับ ตามทัน ใช้คำสั่ง print t ออกมานี่มันก็เป็นแค่ก้อนข้อมูล ถือว่ามันเป็น 20,000 แถวแล้วกันนะตอนนี้นะ ผมจะเอาให้ดูแค่ 7-8 แถวแค่นี้ ใช้คำสั่ง t เท่ากับ t split ก็คือแยกแต่ละอันด้วยขึ้นต้นบรรทัดใหม่ backslash n ก็คือขึ้นต้นบรรทัดใหม่ถูกไหม เพราะฉะนั้นผมออกคำสั่ง print t ตัวที่ 0 ก็คือตัวที่บน ตัวที่บนสุด ตัวที่ 1 อันนี้คือ เดี๋ยวนะครับทำไมมันไม่ขึ้น แป๊บหนึ่ง dot split backslash n แบบนี้ print t ตัวที่ 0 อันนี้นะครับ print t ตัวที่ 0 print t ตัวที่สุดท้าย ก็คือตัวที่-1คือบรรทัดสุดท้าย print t ตัวที่-2ก็คือถัดขึ้นมาจากบรรทัดสุดท้าย ผู้แพ้เห็นไหม มัน-2เพราะนั้นถ้าอยากได้บรรทัดนี้บรรทัดที่ 2บรรทัดนี้ก็คือเลข 1 เพราะนี่คือ 0 นี่คือ 1 print t ตัวที่ 1 ผู้บ่าวเมียเผลอ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราออกคำสั่ง for i in t ก็คือวิ่งวนจาก i เนี่ยเข้าไปใน t ตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้าย เพราะนั้น i รอบแรกก็คือบรรทัดแรก i รอบ 2 ก็คือบรรทัด 2 i รอบ 3 ก็คือบรรทัด 3 ไล่ไปจนถึงตัวสุดท้ายเลย นะครับ หลังจากนั้นเราลองทำแบบนี้ดูไหมว่า a เท่ากับ i split split อะไรครับ split เครื่องหมายเนี่ย เดี๋ยวนะครับ split อะไรครับ split colon แบบนี้ I split colon เอาตัวที่0เห็นไหมครับ เนื่องจากว่าบรรทัดนี้ พิจารณาตามดูว่า ถ้าเจอ colon เนี่ย เราก็ตัดมัน เมื่อตัดมันมันก็จะมี2ส่วน ส่วนที่0กับส่วนที่1ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ปริ้นส่วนที่0ออกมาเก็บไว้ในตัวแปร a เราเอา ตัวที่ตัดตัวที่0เอาไว้ในตัวแปร a ต่อไปเราจะเอา ชื่อวงนี้คือตัว d dog แล้วกันนะ d dog เท่ากับ i dot split split อะไรครับ เรา split เอาคำนี้ออกมา เอาตัวที่เท่าไหร่ เอาตัวสุดท้ายก็คือตัวที่ลบ1เห็นไหม ลบ1คือสุดท้าย ลบ2คือถัดมาจากสุดท้าย นะครับ Python เขาจะยืดหยุ่นมากในเรื่องของการเข้าถึงตำแหน่งของ array นี่ผมบอกเลยประทับใจ Python ที่สุดแล้วในภาษาทั้งหลาย PHP ผมก็ยังไม่ประทับใจในเรื่องของการเข้าถึงในตำแหน่งของ array เท่าภาษา Python Python นี่สุดยอดมากในเรื่องของการเข้าถึงตำแหน่ง ง่าย นะครับ แล้วต่อมา เราก็ ทีนี้เราได้ A A ก็คือชุดแรกชุดนี้ D dog เนี่ยเพราะตัวนี้ A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้จะเป็น C และตรงนี้จะเป็น D เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ ไอชุดนี้มาแล้วไอชุด A กับ B A กับ D dog มาแล้วทำไงเราจะได้ตัว B ออกมากับตัว C ออกมา C ก็คือตัวโน้ตคอร์ด วิธีการที่ผมจะได้ C ออกมานะ ผมจะ i split split ไอตัว split ตัวนี้เลยนะ ผมจะ split ตัวนี้ตั้งแต่ชุดนี้มาเลยนะครับ แบบนี้เลย ผมจะ split ตั้งแต่ตัวนี้มาเลย เยอะขึ้นกว่าไอตัวหาตัว d dog ปิด แล้วผมก็เอาตัวที่เท่าไหร่ครับ อันพอหลังจากตัดจากตรงนี้มานะครับ มันก็จะเป็นตัวที่0คือฝั่งนี้ ตัวที่1คือฝั่งนี้ เพราะนั้นผมก็จะเอาตัวที่0พอได้ตัวที่0ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นมานะ แต่ตรงนี้เป็นต้นมานะ ผมก็ dot split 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 เอาเครื่องหมายนี้ออกมาด้วย นะครับ split เอาเครื่องหมายเปิดวงเล็บออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาตัวที่ลบ1เพราะว่าอะไร เพราะหลังจากที่ไอ้ชุดนี้มันถูก split มันก็จะแบ่งเป็น2ซีก ซีกนี้กับซีกนี้นะครับ ก็คือทางนี้0ทางนี้1ทางนี้ก็คือ1ซึ่งก็คือลบ1นั่นเอง ตัวสุดท้ายนั่นเอง นะครับ ตัว C ผมก็เลยได้ละ ต่อไปตัว B ตัว B ก็คือคอลัมน์นี้ ตรงนี้นะครับ เราจะทำยังไง ผมก็อนุมานว่ามันหาด้วยเครื่องหมายคือในเพลงจะต้องไม่มีเครื่องหมายวงเล็บ ผมอนุมานว่าอย่างนี้ เพราะว่าในวงเล็บจะต้องเป็นโน้ตเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเราก็จะบอกว่า b เท่ากับ i split split อะไร split ไอตัวเนี้ย split แล้วไง ใช่ เอาจากเนี้ยมา แล้วก็มา split ตรงนี้ พอ split ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะได้2ซีก ซีกซ้าย ซีกขวา ซีกซ้ายคือ 1 ซีกขวาคือ-1 เพราะนั้นเราต้องการชุดนี้ชุด B ก็คือชุดชื่อเพลง เราก็เอาตัวที่ 0 เมื่อได้ตัวที่ 0 เราก็ dot split split อะไร split เครื่องหมาย semicolon แล้วก็เอาตัวที่-1ก็คือตัวที่อยู่ข้างหลัง ออกคำสั่ง print a insert into tb karaoke value %s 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 อยู่ใน pattern ที่ถูกต้องไหมของ sql ถูกต้องไหมถูกต้อง เรื่องไง แล้วก็เอา a b c d e นั้นใส่เข้าไป a เป็นเครื่องหมายตกเปอร์เซ็นต์นะครับ a b c d แบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะได้ insert into ตาราง value ก็คือรหัส สังเกตว่า เอ๊ะ มันมีเครื่องหมาย space bar space คอมอยู่ตรงนี้ทำยังไง เราก็ต้องใช้การ trim นะครับ ซึ่งใน Python ใช้คำสั่ง strip นะครับ อยู่ในโมดูล string เพราะฉะนั้นใช้คำสั่ง from string import strip นะครับ แล้วก็ออกคำสั่งดังนี้ ก็ไป strip อะไร strip A นี่แหละ strip แบบนี้ก็ได้ คล่อมมันไปเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้ หรือจะมา strip ที่ A ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา ตรงนี้นะครับ D ก็เหมือนกัน strip เอาไว้หน่อย เผื่อเหนียวกันเหนียว เผื่อมันมี space ครอบหน้าครอบหลัง ปิด ก็เอา strip ปิด strip ปิด แบบนี้ enter เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ได้ชุดคำสั่งนี้ออกมาแล้ว ก็ลองเอาชุดคำสั่ง sql เนี้ยไปเข้าคำสั่ง sql ตรงนี้นะครับ login เข้าไปนะครับ แล้วก็วางโค้ดเมื่อสักครู่นี้กด execute ทีนี้มันบอกว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ข้อผิดพลาดคืออะไร มันบอกว่า ชุดนี้ลายหนึ่งอะไรนี่ลายหนึ่ง insert into อ๋อ ผม into นะ มันไม่มีเว้นวรรคนะ โอเคไหม into มันไม่มีเว้นวรรคก็ต้องชิดติดกัน แบบนี้ โอเค copy มาใหม่ วาง execute ข้อมูลก็จะเข้ามาแล้ว นี่ข้อมูลก็เพิ่มเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับเมื่อกี้ โอเคนะครับ